สำหรับใครหลายๆคนที่ใช้รถยนต์ Suzuki Celerio รุ่น GA และรุ่น จี แอล นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้จะไม่มีเกจวัดรอบมาให้นะฮะ หลายๆคนจึงไปซื้อเกจวัดรอบ OBD สอง มาติดตั้งเองนะครับ ผมได้ทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีคำถามจาก เอฟ ซี นะฮะ คุณอดิศักดิ์ถามมาว่าขอวิธีเก็บสายไฟหน่อยครับพี่ คลิปนี้จัดให้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel YouTube คนขับ Celerio ครับ ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้งานรถยนต์ Suzuki Celerio หรือชื่นชอบในรถยนต์ Suzuki Celerio คนขับ Celerio จะเป็นช่องที่ทำคลิปเกี่ยวกับรถยนต์ Suzuki Celerio เป็นรีวิวการใช้งานจริงจากคนใช้จริง การดูแลรักษา การซ่อมบำรุง และเทคนิคการใช้งาน เคล็ดลับต่างๆ มากมายเลยนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง ก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเวลาที่ผมลงคลิปครับ ในคลิป อี พี สาม นะครับ ผมได้ทำคลิปรีวิวการติดตั้งจอ OBD สอง นะครับ ที่ผมสั่งซื้อมาติดตั้งไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น OBD สอง ของ Smart Gate Z สิบแปด นะครับ ก็ใช้วัดรอบนะเครื่องยนต์ใช้วัดความร้อนใช้ดูค่าต่างๆนะครับ ก็วิธีการเดินสายนะครับ ผมจะทำการถอดน็อตด้านล่าง สอง ตัวก่อนนะครับ ตรงนี้นะฮะให้เราใช้ไขควงถอดด้านล่างออกเราก็จะเห็นช่องนะครับ เพื่อที่จะทำการเดินสายตั้งแต่ด้านล่างลงไปนะครับ ถอดน็อตออกสองตัวนะตรงนี้แล้วเปิดฝานะด้านล่างนี้ออกนะครับ เราก็จะเห็นแล้วเดี๋ยวผมเอากล้องให้ดูใกล้ๆนะ ตรงปลั๊ก OBD สอง ที่อยู่บริเวณด้านหัวเข่าข้างซ้ายของเราเนี่ยนะมันจะเป็นปลั๊ก OBD สอง สายเนี่ยเราจะเดินขึ้นมานะครับจากช่องนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มันจะมีสวิตช์ด้วยนะครับ เอาไว้สำหรับเปิดปิดอ่าตรงนี้ปลั๊กที่เสียบมานะครับ มาเข้าสวิตช์นะฮะสวิตช์ตัวนี้มันแถมมากับสายอยู่แล้วนะครับ เราก็ต่อขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราแหย่เข้าไปตรงช่องนี้นะฮะ ให้มันออกมาด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงสายขึ้นมา เก็บสายหลบเข้ามานะครับ เนี่ยดันๆเข้ามาแล้วเราก็เอามาเสียบเข้ากับที่ตัว OBD สอง ปลั๊กตัวนี้เราเสียบคาไว้เลยนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้เราเอาไว้สำหรับเราจะเอื้อมมือล้วงเข้าไปเปิดปิดได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราไม่ได้ใช้รถนานๆเนี่ยเราก็ปิดซะนะครับ เวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยมันจะติดเองเปิดปิดเองอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยังมีคลิปที่น่าสนใจอีกหลายคลิป สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ